Slot ลั่น! ถึงเวลาที่ Anfield ต้องคำราม ขอแรงแฟนหงส์ ช่วยทีมลุกขึ้นสู้ผีแดง หลังแพ้ 3 นัดรวด ความมั่นใจของลิเวอร์พูลเริ่มสั่นคลอน แต่อาร์เน่ สล็อต กุนซือดัตช์ยังเชื่อมั่นในพลังของบ้านหลังนี้ พร้อมฝากข้อความถึงแฟนหงส์ทั่วโลกก่อนเปิดศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือเกมที่คนทั้งโลกเฝ้าดู และผมรู้ดีว่ามันพิเศษแค่ไหน สล็อตกล่าว ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลจะไม่ทิ้งทีม ถึงเราจะแพ้มา 3 นัดติด แต่เสียงของพวกเขาจะช่วยเรากลับมาได้อีกครั้ง เกมนี้คือการกลับมาเล่นใน Anfield ครั้งแรกในรอบเกือบ 1 เดือน ซึ่งตลอดฤดูกาลลิเวอร์พูลยังชนะรวดในบ้าน 5 นัดติดต่อกัน รวมถึงการโค่นอาร์เซนอล แอตมาดริด และเอเวอร์ตัน สถิติที่บอกชัดว่าพลังแห่ง Anfield คืออาวุธลับที่คู่แข่งต้องกลัว คืนนี้แค่เสียงเชียร์ดังพอ หงส์แดงจะไม่ยอมให้ใครมาคว้าชัยในรังเราแน่นอน